โอ้
โอ้ยเอา
โห ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เออ เอื้อมมาเบี่ยงมานะสินเบี่ยงมาเบี่ยงมาเบี่ยงมาทางเฮียเขา
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่
เบี่ยงมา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  เฮียช้อนข้างหลังช้อนข้างหลังหมึกช้อนข้างหลังหมึก
ทำไม
อ่า
โอ้ยนอนเรือ
ลุ้นนี่ก็ลุ้นหวยอีกอ่ะ
ช้อนข้างหลังช้อนข้างหลังหมึกช้อนข้างหลัง เออ
อ้าว
โอ้มีกินอย่างนี้นะแกมีกินอย่างเจ้านะ มีกินอย่างนี้
มา
ดูปะตะกูปะตะเกือ
3 4
โอ้ยเอาเอาเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
สวิงสวิง ต้องสวิงแล้ว
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้ว โอ้
โอ้น้ำลึก
เอายกไปโอ้ย
ทุกตาครับทุกตา
โอ้ โอ้ ถ่ายแล้ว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 โอ้ ได้ทอดแล้ว ครับผม
โอ้ยแม็ก กีฬาสามสิบเดียว เต็มตัวก่อนนะครับ
โหดจริงว่ะไล่ตามใจด้วยนะ โอ้
เขาทำอะไรกันอ่ะ
โอ้ โหดว่ะ
ทุกตาครับกินทุกตา
อย่างโหด ไม่เอา
เงียบจังเลยทางนี้ทำไมเงียบจังเลย
อุ้ย
เหยื่อหมดแล้วมั้ง
โอ้
เอาสวิงนี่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 หลังตู้เย็นเนี่ยหลังตู้เย็นนี่อันนั้นมันตายใหญ่เดี๋ยวรู้ นี่นี่นี่หลังตู้เย็นนี่สีดำนี่นะ หลังตู้เย็นเนอะเออ เอื้อมาเบี่ยงมานะสินเบี่ยงมาเบี่ยงมาเบี่ยงมาทางเฮียเขา
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่
เบี่ยงมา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 
มาทางนี้
เฮียช้อนข้างหลังช้อนข้างหลังหมึกช้อนข้างหลังหมึก
ทำไม
อ่า
โอ้ยนอนเรือ
ลุ้นนี่ก็ลุ้นหวยอีกอ่ะ
ช้อนข้างหลังช้อนข้างหลังหมึกช้อนข้างหลัง เออ
อ้าว
โอ้มารอบนี้มันมาก
เออ
แต่ตอนเนี้ย เหยื่อหมด
หมดเสียวไหม
เอามาเอามาเอา
เอาน้ำใส่ถังให้เขาหน่อยเขาบอก
จับให้อันนั้นนะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะไม่เห็นหงเลย
เป็นตัวเดียว
เออยังมัน
โอ้น่าใช้ว่ะ เขาเปลี่ยนคันใหม่เขาโดนเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
ตัวน้ำลึกด้วย
ปลาพวง โอ้โห
โอเคโอเค
ได้ เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้โห
ได้หนึ่งช็อตแล้วน้ำปากพุ่งเลย
อืม เหยื่อเทพครับเหยื่อเทพ เราเอาทีละสองตัวครับเฮียเขาฟาดทีห้าตัวหกตัวปลาทีเดียว
ขอที่ตักนั่นเดียวเดียวปลาหน่อย
เขาเรียกว่าที่ปลาปอกทะลัก
นี่ของดีของดีของดี
ปากทะลัก
เอาใครที่ยังไม่ได้พยายามต่อไป โอ้ยน้ำ40เองจิ๊บจิ๊บ
แค่40 เมตรเอง
เออ
ยอมนะคนหนึ่งยอม
<laughs> เออ เออ
เอาลงไปกลุ่มเลย
น้ำลึกก็จะเมื่อยหน่อย อ่ะ
เอาลงให้กลุ่มนะ
ไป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 อันนี้รอยสายครับเมื่อกี้เหลือแต่หัวขึ้นมา
ปลาใส่ตัวเยอะ
เออเอา ลุ้นกันครับลุ้นกันลุ้นกัน โอ้โห
สุดยอดเลยอ่ะ
กินลึกอ่ะ
ไม่
อ๋อ
มันกินตรงขอบพอดี
กินทีห้าตัวหกตัวเข้าทีละตัวสองตัวโอ้
โลมากกว่าเนี่ย
รู้
ธรรมดาครับมาเลยมาปีละครั้งนะครับปีละครั้ง
เอ อ
ละครั้งนะครับอย่าไปเจอกันนะครับ
โดนยังโดนยัง โอ้ยมายังไงเนี่ยโอ้ย โอ้ยเอาปลดเลยปลดเลยปลดเลย
เป็นฝูง
โอ้ยมาเป็นพวง นัดกันมาป่ะน่ะ
เจอเป็นฝูงมันไง
พอดีไม่เข้าพอดีครับ
เออ
อยู่เล่นอยู่หลายตัวอยู่
เออเสร็จงานนี้เสร็จเสร็จเสร็จ
มันมาเป็นฝูงเลยอ่ะ
โอเค
ป้าข้างหลังเงียบนิดน่าสงสาร
โอ้
ลงเลยอีกลงเลยอีกลงเลยอีก
บอกแล้วอย่าเอามาเยอะเอามาเยอะคนไหนตกเยอะคนนั้นแหละ เป็นคนตักปลาไม่พอใส่แล้วเฮียหมดป่ะน่ะ ฮะ
พอดี
หมดป่ะ
หมด
ใส่สวิงอีกเอ้า
ข้างในถังด้วยนะ ถังข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปตักถังข้างหลังมีอีก
ฮะ เอาอีก
ใช่
ในตู้เย็นก็มี
ผมเลี้ยงเป็นไว้
ในตู้เย็น
ตู้เย็นไหน
มีไหมในตู้เย็น
นู่นนี่ไม่มีใส่ถังนี้หมด เปิดแล้ว
ในถังข้างหลังอีกประมาณ3 โล
ยังเหลืออีกฟอกตัวหนึ่ง
ปอกเฮ้ย
ที่เหลืออีกฟอกตัวหนึ่ง
มีแต่ผมโดนนี่หว่าไอ้ปอกอะล่อสายเอาขาดท่อนหมดอะ ไอ้ต้อม
รอบหน้าต้องเอาช็อปใหญ่เลยอ่ะ
อยากขึ้น นี่ต้องถามหัวเรือใหญ่นี่ เขาจะว่างให้เราวันไหนเนี่ย
โอ้โหน่าอีกปีหนึ่งล่ะ
ถึงหรอกจะมาก็มาได้ ช่วงปลาเข้า
เข้าหรอมันเสียดายตรงที่มันเอามันไม่ได้ดิ
เปลี่ยนสามเหลี่ยมใหม่สามแฉกใหม่
นี่โดนไปครึ่งท่อนเหลือแต่หัว ใจดี
บอกแบ่งกันกิน
<laughs> แบ่งเกิน เออ
ปล่อยตัวมันเล็ก ไปลึกลึก
ทำมาทำใจ
ตัวใหญ่ๆไม่เอานี่
เออหนึ่งสองสาม
นี่อินทรีใหญ่เรานี่ ไอสากใหญ่เรานี่
กล้องไหนกันแน่เดี๋ยวนี้
เอากล้อง
สากใหญ่เนี่ย
โอ้ยอย่าคุณใส่ก็บอกเอาลงถึงที่ใหญ่ที่ใหญ่เช้ากล้องใส่
ดูนี่
ต้นมะขาม
โน่นเห็นปะ
ดูนี่
เออโน่โน่โน่เอ้ยเขาก็เอาแบบนี้แหละ เออ ฮะ
เพิ่งยิ่งกวันใกล้กันอยู่
<laughs> อ้าวหนึ่งสอง action ปั๊บ
สุดยอดเลยเนี่ย
อืม
หวานเจี๊ยบ
โอ้โหย
อาปากใส่ครับใส่หน่อย
สนใจสนใจทางนี้ดีกว่า
ตัวละครึ่งโลไม่ได้
ชักออกมาก่อนชักออกมาก่อน
โอ้โหไม่
ชักออกมาก่อน
หนู
เอาแล้วกินแล้วผมจะกินยังไงอะก็ชักออกมาก่อนดิโอ้ย
พี่กระเด็นกระดอน ตัวละครึ่งโลไม่เอาอ่ะตัวละโลไม่เอาอ่ะปล่อย
<laughs> ไปแล้วโอ้ย โอ้เจอกันใหม่ครับเนี่ยบ๊ายบาย
เดี๋ยวรอบหน้า
นี่ครับทีมหน้าโอ
ค่ะ
แก้แค้นแก้แค้น
้ยนี่ทีมงาน
บ๊ายบายกล้องก่อน
ต้องอัดเบียร์สักสามกระป๋องจะหายเมา
<laughs>
ไม่ให้เมาก่อน
ลูกนี้กินก่อนลงแล้ว
เออ เออ
ลูกนี้บอก
เสียท่าเลย
นี่กินไล่แต่เรากินเดี๋ยวรอบหน้า
ไม่หรอก
อืม
ไปน้ำลึก
มันเพิ่งช่วงที่ตอนที่มันมีคลื่นตอนลมมันเปลี่ยนเฉยๆก็เลยเมา อ่ะ
นี่นะข้อแหนะไม่ได้เอากล่องโฟมใหญ่มานะข้อแหนะ
เออ เอา ตกเอาเยอะ
ก็พอดีแหละสองโฟม
ตกเอาเยอะก็เทเองนะครับ หมดเหรอ
หมด
หมดกระใส่กระสอบไปใส่
เอา
ถุงก็ว่ากันอีกที
ครับครับ
พอดีแหละ
ตัวเดียวพอเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่
เนี่ยถ้าเจอชุดนี้ทั้ง
ไอไข่ต้มมันชอบเนี่ย
เนี่ยหนูก็ได้มาตัวหนึ่งตัวใหญ่
นี่เนี่ยไอไข่ต้มมันชอบ
เออไม่ปลาปลาส้มปลาเปรี้ยวไม่เอาหรอก ปลาเปรี้ยว
หนูก็ได้มาตัวหนึ่ง
<laughs> เนื้อ
มาเปรี้ยว
ปลาทราย
เนื้อไม่อร่อยนะ
เออไม่
นี่น่าจะ
โอ
อร่อย
ตัวนี้แหละ
้
ตัวใหญ่ มันน่าจะมาเป็นฝูงปกติมาเป็นฝูง
ใช่ และไอ้
เต็มลังเต็มลังอายะอายะ
มัน พวกอินทรีย์พวกสากมันน่าจะตามไอ้นี่มา
ใช่
กวนอ่ะ
อืม
ก็เหลือแต่หัวไอปลาทรายแดงเงียตัวเบ้อเร่อเลยเหลือแต่หัว
เราได้เยอะ พอดีเลย
ไป พอดีเลย เต็มถัง โอ้โห
บู๊ดูดิ
นี่ก็ได้นี่
ปลาชิโกะปลานักเลงนี่แหละปลาที่เขาทำปลาด้วยกันเลย
อืม
ใช่ไหม
ใช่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 
เนี่ยตัวเนี้ย
นี่นะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
เออ นี่แหละนี่แหละ
ใช่ใช่นี่แหละปลาสด
เอ้า หนูเข้าใจว่าปลา
ไม่ตัวสดมันจะเป็นแบบนี้แหละ
เนี่ยตัวเนี้ย
ใช่
ก็
อืม
หนูเข้าใจว่าเป็นปลาช่อนทะเล
ตัดหัวออก
อืม
นี่